ม บรรยากาศเช้าๆบ้านสวน ปลูกต้นพร้าวมะพร้าวน้ำหอม ปลูกกล้วย ปลูกหญ้าให้วัว ครับ มะนาว มะพร้าวน้ำหอม กล้วย ครับนี่ปลูกหญ้าให้วัว มีกล้วยมะกรูด มะนาว มะพร้าว บ้านสวนพึ่งสร้าง กองฟาง แนวอยู่แนวกิน หมากแข้ง หญ้าให้วัว ครับ โครงการจะทำรั้วกินได้ รั้วกินได้รั้วกินได้ มาดูรั้วกินได้ แก้วมังกร แล้วก็มีตำลึง มีมะพร้าวมีกล้วยมีอ้อย นะครับกำลังคงจะทำโครงการรั้วกินได้ ตรงรั้วก็หญ้าให้วัว มีแก้วมังกรกล้วย ฝรั่งมะนาว หมาก ครับนี่ กล้วย นี่มะพร้าว มะพร้าวลง25 ต้นนี่ข่า ครับ ปี ครับ ผักกระแยง
ไอ้ล่ะ อันนั้นไม่ยากยาก
มีหมากมีภู เห็นไหมมะพร้าว ตำลึง แก้วมังกร แล้วก็ฝรั่ง กล้วยกำลังสวยงามเลยเอาดูไกลๆ นะครับ หอมสะระแหน่ ทำโครงการทำรั้วกินได้ ครับผม นะครับ ค่อยๆทำไป ดู นะครับ ครับมีกล้วย พยายามปลูกผสมผสานนะครับอยู่ด้วยกันกิน พื้นที่ใกล้กันแต่ให้มีหลายอย่างกินได้ รดน้ำครั้งหนึ่งได้ 3-4 อย่าง ครับโครงการ ทำรั้วกินได้นะครับเนี่ย นะครับ ใครไม่ทำเราทำ นะครับ นี่ก็บ้านสวน ยังไม่เสร็จนะครับได้สัก 60% ตอนนี้เสาปูนรั้วแต่ว่าก็จะทำรั้วกินได้ นะครับ ตอนนี้มี ตะไคร้กล้วย ข่า มะกอก นะครับ เราจะปลูก แล้วก็ค่อยทำไปให้ระบบน้ำ ไปด้วยนะครับ โครงการทำรั้วกินได้นะครับพื้นที่ ก็เริ่ม จะหมดหน้าหนาวจะเข้าสู่หน้าร้อนนะครับ มะพร้าวเราก็พยายามปลูกรดน้ำมะพร้าวก็ได้กล้วยกิน น้ำด้วยก็ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ มะพร้าวจะชอบ ปุ๋ยคอก ครับผมบรรยากาศบ้านสวน นะครับถนนติดถนน โครงการตรงนี้ก็จะทำปลูก ไม้เลื้อยไม้อะไร นะครับ ปลูก แตงปลูกถั่ว ปลูกบวบนะครับ ข้างบนนี้ข้างบนตรงนี้ นะครับ ข้างบนมานี้จะทำเป็นโรง เรือนแบบโปร่ง ครับ ครับผมเช้าๆบรรยากาศบ้านสวน